สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมากินข้าวเช้าเที่ยงนะคะ รวบเลยนะคะ เป็นมื้อเดียวด้วยไข่ต้ม2 4 6 7ฟองนะคะ แล้วก็น้ำแดง1แก้วนะคะ อันนี้เป็นน้ำแดง ชงเองนะคะเอ็มบอยไม่ใส่โซดานะคะ เวลาเราอยากจะกินอะไรหวานเป็นน้ำหวานเนี่ยก็ จะกินน้ำแดงแทนนะคะ มีน้ำอย่างอื่นบ้างเป็นบางครั้งนะคะ ที่ต้องเอาน้ำแดงนะคะมาตั้งข้างๆเพราะว่าเวลากินไข่เนี่ย คือมันค่อนข้างกินยากนะคะก็จะใช้น้ำแดงเนี่ยช่วยในการกลืนไข่นะคะโอเคค่ะ มาเริ่มกินไข่กันเลยนะคะ จะกินเฉพาะไข่ขาวนะคะ เพราะว่าคนไข้ฟอกไตเนี่ยจะไม่กินไข่แดงเพราะว่าไข่แดงมีฟอสฟอรัสสูงนะคะ แต่ในไข่ขาวเนี่ยจะมีโปรตีนสูงมาก ไข่ขาวหนึ่งฟองจะมีโปรตีนประมาณ4กรัมหรือเปล่ามิลลิกรัมไม่แน่ใจนะคะจำผิดจำถูกพูดถูกพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยลืมแล้วนะคะ ไม่ได้โฟกัสเรื่องเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้โฟกัสโฟกัส ปริมาณของโปรตีนนะคะ เราโฟกัสของจำนวนไข่ ปกติก็จะกินไข่วันละ6ฟองอยู่แล้วนะคะ ปกติเนี่ยจะกินทุกๆวันเลย แต่พอเข้าปีที่3ย่างปีที่4ปุ๊บเนี่ย เมื่อเรากินไข่ทุกวันทุกวันเนี่ย มันเกิดอาการเบื่อนะคะ เบื่อไข่มากๆเลยนะคะ ก็จะกินแบบวันเว้นวันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าจะกินทีนึงก็จะกินเยอะๆไปเลยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ มันก็ไม่ได้มีรสชาติอะไรนะทุกคน แต่ไข่บางฟองมันจะแบบเหมือนมันแบบเค็มๆนิดนึง มาดูกันว่าวันนี้จะกินไข่7ฟองหมดไหม เพราะว่าไม่ได้กินข้าวเช้า ข้าวเที่ยงก็ไม่ได้กินนะคะ ไม่ได้อดอาหารนะแต่ว่า มันไม่หิวอะ หมดแล้วนะคะต่อไปเป็นฟองที่2ความรู้สึกนะคะ ไม่ใช่ความรู้สึกหรอก จากประสบการณ์ของตัวเองเนี่ย การกินไข่ขาวเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ คือเราได้กินโปรตีนแบบโปรตีนธรรมชาติโปรตีนดีนะคะ นอกจากการกินไข่ขาวแล้วเนี่ยเราสามารถกินอกไก่ได้กินเนื้อปลาได้แต่ว่าอกไก่กับเนื้อปลาเนี่ยมันต้องผ่านกรรมวิธีในการทำใช่ไหมล่ะมันยุ่งยากบางทีเราต้องการแบบความรวดเร็ว เราไม่มีเวลาเนี่ยนะคะแล้วก็ถ้าเราอยากได้โปรตีนเยอะๆอยากได้ไข่กินไข่เยอะๆเนี่ยก็ต้มไข่กินก็ได้เลยนะคะถ้าอกไก่เราต้องไปย่างไปทอดหลายอย่างปลาก็ต้องมาต้มมามันทำหลายอย่างอะหลายขั้นตอน ไข่ขาวนี่แหละ ต้มสุกนี่แหละง่ายสุดนะคะง่ายสุดเร็วสุด ถ้ากินแบบ เยอะๆเนี่ยกินตลอดเนี่ยเลือดของเรามันก็จะเข้มข้นด้วยนะไม่สิ ช่วงนี้ไม่ต้องฉีดยาเยอะฉีดยาแค่อาทิตย์ละ2เข็มหรือเปล่าไม่แน่ใจประมาณ2เข็มแต่ถ้าช่วงไหนที่แบบ ซีดมากๆคุณหมอก็จะเบิ้ลยาฉีดให้นะคะ3เข็ม6เข็มก็เคยนะคะ เขาจะฉีดยากระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงให้กับคนไข้ฟอกไตนะคะซึ่งก็คือเรื่องปกตินะคะเขาจะฉีดหลังฟอกเสร็จ ถ้าใครคนไข้คนไหนที่แบบ ซีดเลือดจางความเข้มข้นเลือดน้อยอย่างเงี้ยนะคะ น้ำแดงเย็นๆหวานๆช่วยเพิ่มอรรถรสในการกินไข่ขาวได้ดีมากๆดูต่อไปค่ะลูกที่4นะคะ วันนี้เอาแบบไม่ตัดคลิปนะแบบคลิปยาวๆเลยนะ ปกติกินทุกวันจริงๆนะกินทุกวันจริงๆเลยอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ก็จะหมดประมาณแผงนึงทีนี้ก็สงสารคนซื้อไข่มาให้กินไงก็เลยแบบวันเว้นวัน แต่อย่าให้ขาดนานนะต้องกินตลอด วันนั้นวันหน้า2 วันกินทีนึงแล้ว ไข่แผงหนึ่งก็จะมีสัก30ลูกใช่ไหม6 5 30ก็อาทิตย์หนึ่งพอดีแต่ถ้าเรากินวันเว้นวันก็โอเคได้อยู่ ไข่แผงหนึ่งก็แพงนะ130ลูกที่ห้านอกจากกินไข่ขาวแล้วเนี่ยการกินน้ำนะคะน้ำทุกอย่างน้ำต้มน้ำแกงนะคะน้ำดื่ม เราก็ต้องมีการจำกัดปริมาณน้ำด้วยในแต่ละวันนะคะกินเกินไม่ได้กินเยอะไม่ได้นะคะโดยเฉพาะคนไหนที่ไม่มีฉี่แล้วนะคะอย่ากินเยอะ เขาให้กินคนเล็กๆแบบคนละ10 บาท แต่ยังมีฉี่อยู่นะคะแต่ก็ไม่เยอะเหมือนกัน ลูกที่เจ็ดก็จะแบบฝืดๆนิดหน่อยนะ ก็เก็บกินไข่ไป5 ลูกน้ำไม่เยอะนะน้ำลดไปนิดเดียวเอง ลูกที่หกแล้ว ถ้ากินหมด7 ลูกเนี่ยข้าวเย็นก็ไม่ต้องกินแล้วแหละเพราะมันอิ่มมาก มันอิ่มมาก แต่เราต้องสู้จะช่วยวันที่เราไม่ได้กิน เริ่มกินไม่ลงแล้ว ไหวไหมไหวไหม ไม่ไหวบอกไหว ลูกที่เจ็ด สู้สู้ แล้วไข่แดงเอาไปทำอะไร ไข่แดงก็ถ้ามีใครกินจริงๆก็ ทิ้งนะคะ ไข่ลูกเนี้ยเป็นไข่ตั้งแต่วันพฤหัส มันก็จะมีกลิ่นนัวๆนิดนึงแต่ก็โอเคพอกินได้ น้ำเนี่ยอย่าเรียกว่าดื่มเลย เรียกว่าจิบน้ำนะคะ ความอิ่มเนี่ยระดับคอนะ ระดับคอแล้ว วันนี้คือไม่สามารถกินอะไรได้เลย นับต่อจากนี้ไปนั่นแหละประมาณสัก 2 ทุ่ม หมดค่ะ7 ลูกหมดเลยนะคะปรบมือให้ตัวเองเก่งมาก บ๊ายบายค่ะอิ่มสุดๆ